มาตามกลิ่นมันเป็นกลิ่นกาแฟคั่วอยู่ตัวนี้ฮะเป็น ส่วนหนึ่งของหมู่บ้านครับเป็น โรงรับซื้อเม็ดกาแฟอันนี้โรงที่ชื่อของพี่สมศักดิ์เขาก็ถ้าขึ้นมาจากหมู่บ้านนะครับจากข้างล่างก็จะถึงเลยถึงก่อนอีกหลังหนึ่งอยู่ข้างบนเขาต้องขึ้นไปอีกนะครับตรงนี้เขาจะรวบรวมเม็ดกาแฟทั้งเป็นเชอรี่ทั้งเป็นเม็ดขาวนะครับรับหมดนะครับก็ชาวบ้านเขาปลูกตามใครมีสวนอยู่ตามเขาเนี่ยซึ่งมันจะมีเนินเขาใช่ไหมเขาจะกาแฟต้นกาแฟไปปลูกทิ้งไว้พอมันสุกก็เก็บเม็ดมาขายเดินตามกลิ่นไปดูกันว่า หม้อคั่วเขาทำยังไงกัน มาตามกลิ่นมาตามกลิ่นนี่เจอแล้ว นี่กำลังคั่วอยู่เลย ข้างในนี่เม็ดกาแฟใช่ไหมครับ
ค่ะมีกาแฟค่ะ
เมื่อก่อนนี้มานะแบบใช้มือหมุนเอา
ค่ะใช้มือหมุนเอาค่ะ
เดี๋ยวนี้ใช้เครื่องใช้มอเตอร์ละ
ใช้มอเตอร์ค่ะใช้แก๊ส
มันไม่ทันเหรอ
มาไม่ทันค่ะ
ออเดอร์เยอะสิท่าใช่ไหม
ค่ะเยอะค่ะแต่ละวันวันนี้ก็5หม้อแล้วค่ะ
ห้าหม้อหม้อหนึ่งนี้ได้กี่โลเนี่ย
อันนี้ได้ประมาณ8 กิโลค่ะ
ห้าหมูไป5 40 40 โล แล้วอันนี้ใกล้สุกหรือยังครับเนี่ย
อันนี้อีก30 นาที
เดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนที่เขาสุกเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าเมื่อกี้เหลือไปเห็นฮะจะมีพลังงานปั่น
ค่ะอันนั้นจะเป็น
เป็นระบบเก่าทีนี้ก็เพื่อ ลดแรงงานคนไปทำอย่างอื่นได้ด้วยก็อันนี้ก็ใช้แก๊สใช่ไหมฮะ
ได้ ถ้าใช้แก๊สค่ะ
ดีจังเลยครับบอกราคาได้ไหมฮะนี่ขายโลละเท่าไหร่คั่วเสร็จแล้ว
400 บาทค่ะ
เป็นอาราบิก้า
อาราบิก้า
บ้านแม่กลางหลวง
ค่ะ
สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง1,000 กว่าเมตรจะปลูกกาแฟได้มีรสชาติมีกลิ่นที่หอมเป็นพิเศษอยากเห็นไหมที่เขาคั่วเสร็จแล้วแล้วใช้มือบด
ค่ะ
มีเครื่องบดอยู่ข้างในไหม
มีเครื่องบดอยู่ในข้างในค่ะ
พาผมไปบดดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไปดูกันฮะว่าการบดกาแฟแบบนั้นเป็นยังไงครับตามมา จริงๆแล้วเม็ดกาแฟคั่วนะครับที่คั่วแล้วเนี่ยเม็ดดำๆจริงๆสามารถกินได้ มันจะแบบ เหมือนกินอะไรไม่ไหม้อะ ประมาณนั้นส่วนที่บดมาแล้ว จะเป็นกากกาแฟเหมือนกัน ที่มันยังไม่ได้ผ่านน้ำร้อน ถ้าใครกินกาแฟก็จะทานได้ เพราะความขมของมันจะอยู่ที่พอดี แต่กาแฟจะอร่อยดีจริงๆเนี่ย มันจะต้องผ่านแรงดันน้ำร้อนที่มีคุณภาพที่มีแรงดันสูงมากๆมันถึงจะกลั่นและครั้นส่วนที่เป็นแบบกลิ่น แล้วก็รสชาติแต่แล้วไปดูฮะหลังจากที่เราบดเสร็จแล้วเอากาแฟเนี้ยกาแฟผงที่เราบดแล้วเนี่ยมาทำกาแฟจริงๆรสชาติจะเป็นอย่างไรจะรสชาติเหมือนกับที่เรา กินจากเครื่องของฝรั่งแค่ไหนเดี๋ยวดูกันครับ ตอนนี้ก็พี่ดีเขากำลัง ทำกาแฟให้เราทานนะนี่เพิ่งเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆแล้วครับได้ผิงไฟพอดีเลย ตอนนี้กี่โมงนะ จะ6 โมงเย็นแล้วครับอากาศก็อย่างว่าครับอยู่บนเขาถึงแม้ว่าจะไม่สูงมากที่1,000 กว่าเมตร แต่ตรงนี้ฮะโอ้ เอาน้ำเดือดต้องใช้น้ำเดือดนะ แล้วก็ผงกาแฟที่เราบดเมื่อกี้เนี่ยมาใส่เอาไปผสมวิธีทำอย่างนี้มานานยังครับพี่
ถ้านานแล้วค่ะประมาณ
กี่วันแล้ว
อันนี้เหรอคะ อันนี้ประมาณ เกือบ20 กว่าปีแล้วค่ะ
เกือบ20 กว่าปีแล้ว อันนี้ทานได้เลย
ลองชิมได้เลยค่ะ
ต้องใส่น้ำตาลไหมโอ้ยเดี๋ยวยงไปแล้ว ร้อน ต้องจับของหูแก้ว
ลองชิมเปรี้ยวๆก่อนนะคะ
คือว่า อันนี้เป็นแก้วที่4ในรอบ1 ชั่วโมงผมว่ายันเที่ยงพวกนี้ ไม่ต้องนอน เข้มนะ คล้ายๆเอสเปรสโซ่เลยอะ
ค่ะเติมน้ำตาลได้นะคะ
เอ้ยกาแฟสดมันต้องกินแบบนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลถ้าใส่น้ำตาลแล้วรสมันเปลี่ยนเราจะไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นอายของกาแฟแท้ๆนะครับมาถึงที่แล้วก็ต้องกินแบบแท้ๆโดยที่ไม่มีการปรุงแต่งนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่มาซื้อเม็ดที่นี่ไปคั่วเองได้เหมือนกันเขาก็ขายนะ